ปัญหาภัยแล้งในขณะนี้ส่งผลกระทบไปถึงโรงพยาบาลหลายแห่งทั้งในภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องปรับแผนไม่ให้กระทบต่อผู้ป่วยครับ เจ้าหน้าที่เร่งเจาะบ่อบาดาลบริเวณโรงพยาบาลสันป่าตองอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสูบน้ำขึ้นมาใช้นะครับหลังจากโรงพยาบาลกำลังขาดแคลนน้ำจากภัยแล้งอย่างหนักจนต้องขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นใช้รถบรรทุกน้ำไปช่วยเหลือวันละ10 เที่ยว นายแพทย์วิรัตกลิ่นบัวแย้มผู้อำนวยการโรงพยาบาลสันป่าตองเปิดเผยว่าขณะนี้การขุดเจาะบ่อบาดาลได้ความลึก 250 เมตรแล้วแต่ระดับน้ำที่พบอยู่ที่ 300 เมตรจึงคาดว่าจะสามารถเจาะถึงและสูบน้ำขึ้นมาได้ในเร็วๆนี้ ส่วนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคงต้องใช้รถบรรทุกน้ำไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อการให้บริการประชาชน โดยแต่ละวันโรงพยาบาลสันป่าตองจะต้องใช้น้ำมากกว่า 200,000 ลิตร ล่าสุดการประปาส่วนภูมิภาคได้วางท่อน้ำเข้าไปที่โรงพยาบาลสันป่าตองแล้วนะครับแต่คาดว่าจะแล้วเสร็จต้นเดือนพฤษภาคมทำให้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและประหยัดน้ำมากขึ้นโดยจะให้ความสำคัญกับแผนกที่จำเป็นก่อนเช่นการฟอกไตผ่าตัดทำความสะอาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ นอกจากนี้ยังให้เจ้าหน้าที่สำรวจท่อน้ำและก๊อกน้ำที่อาจรั่วซึมด้วย ส่วนที่โรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลเปิดเผยว่าเบื้องต้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้สนับสนุนน้ำดิบเพื่อใช้ล้างอุปกรณ์การแพทย์และทางโรงพยาบาลต้องซื้อน้ำสะอาดอีกวันละ100 ลิตรเพื่อล้างอุปกรณ์การแพทย์ในขั้นสุดท้าย ซึ่งขณะนี้โรงพยาบาลอยู่ระหว่างติดตั้งเครื่องกรองน้ำด้วยระบบ RO คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนหน้านะครับซึ่งจะสามารถแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภครวมถึงปัญหาน้ำเค็มในระยะยาว ส่วนปัญหาการขาดแคลนน้ำที่โรงพยาบาลเวียงเก่าอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นเจ้าหน้าที่ได้ขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อแก้ปัญหานะครับแต่ว่าน้ำยังไม่ได้คุณภาพ เบื้องต้นหน่วยงานท้องถิ่นได้ใช้รถขนน้ำจากการประปาส่วนภูมิภาคหนองเรือวันละ 6,000 ลิตรสำหรับใช้ล้างเครื่องมือทางการแพทย์ พร้อมเตรียมติดตั้งเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะครับ โรงพยาบาลแห่งนี้ยังไม่เปิดทำการอย่างเป็นทางการโดยจะมีบริการเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังซึ่งมีแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลภูเวียงออกหน่วยเคลื่อนที่มาให้บริการในวันอังคารและพฤหัสบดีครับ